อพี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นหอยอีหยังนี่ เขาเอิ้นหอยหยังจ้ะ หลายหลายเด้ เห็นบ่พี่น้อง หอยนี่หลายหลาย เห็นบ่จ้ะ หลายมากเลย หลายหลายเด้อพี่น้อง เขาเอิ้นหอยหยังนี่ บ่รู้จักเด้จ้ะหอยอันนี้ น้ำกำลังลงพี่น้อง เบิ่งเด้อหอยอันนี้หลายหลาย เขาเอิ้นหอยหยังบุ บ่รู้จักเด้พี่น้อง เยอะแยะเลยจ้ะ ตายยุบยับยุบยับ ก็บ่มีหยังมากมาย ส่ำนี้ล่ะจ้าพี่น้อง